คุณกำลังมองหาที่ดินหัวหินทำเลทอง ที่พร้อมสำหรับสร้างบ้านหรือการลงทุนอยู่ใช่ไหมคะ นี่เลยค่ะ ที่ดินหัวหินโฉนดนสสามก พื้นที่ เก้าสิบเก้า ตารางวา ในหมู่บ้านธนภูวิลล่า ทำเลดีมาก และที่สำคัญนะคะ เราขายราคาพิเศษสุดๆ จาก หนึ่งล้านหนึ่งแสนบาท เหลือเพียง ห้าแสนห้าหมื่น บาทเท่านั้นค่ะ ใช่ค่ะ ทุกคนฟังไม่ผิดแน่นอน เหลือ ห้าแสนห้าหมื่น บาท ที่ตั้งอยู่ในตำบลทับใต้ อำเภอหัวหิน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ใกล้สถานที่สำคัญมากมาย เช่น ห้างบลูพอร์ตหัวหิน สิบห้า นาที มาร์เก็ตวิลเลจหัวหิน สิบหก นาที ใกล้หาดหัวหิน เขาตะเกียบ และหาดอื่นๆ ในเวลาเดินทางแค่ สิบแปดถึงยี่สิบสี่ นาทีเท่านั้นค่ะ แถมยังใกล้จุดชมวิวเขาหินเหล็กไฟ และสนามบินหัวหิน เดินทางก็สะดวกสุดๆ เหมาะสำหรับคนที่มองหาที่ดินสำหรับสร้างบ้านพักตากอากาศ หรือจะลงทุนก็ได้ราคาดีในอนาคตแน่นอนค่ะ สนใจที่ดินแปลงนี้ติดต่อได้เลยเบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า หนึ่ง หก หนึ่ง สี่ สอง หนึ่ง รีบเลยนะคะ ที่ดินสวยๆ ทำเลดีแบบนี้มีจำนวนจำกัด อย่ารอช้า ที่ดินหัวหินในราคาที่คุณจับต้องได้ พร้อมแล้วที่จะเป็นของคุณ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ เพื่อข้อมูลข่าวสารที่ดินดี ราคาถูกบอกต่อกับทุกคนนะคะ